안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องกะหล่ำนะครับหรือว่า KIM GARAM นั่นเองหลังจากที่ได้มีการประกาศออกจากค่ายแล้วก็ออกจาก LE SSERAFIM ไปนะครับการัมนั้นในตอนนี้ดูเหมือนว่าร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจนั้นจะค่อนข้างแย่แล้วก็ถูกโจมตีจากชาวเนติเซนเกาหลีกันอย่างหนักมากๆเลยอย่างในล่าสุดนี้นะครับที่เพิ่งจะมีข่าวออกมาที่แฟนๆนั้นออกมาปกป้องการัมกันหลังจากที่การัมนั้นกลับไปเรียนในตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมากันนะครับว่าการัมนั้นถูกรังแกแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งตอนที่เธอนั้นกลับไปเรียนปกติโดยในตอนนี้นะครับได้มีภาพที่เกี่ยวข้องกับการัมนั้นถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนั่นก็คือรูปโต๊ะเรียนของการัมนะครับที่ถูกเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคนในห้องก็ตามหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นๆในโรงเรียนนั้นเนี่ยเข้ามารุมเขียนโต๊ะของการัมนะครับมีทั้งข้อความแย่ๆข้อความที่ไม่ดีหยาบคายต่างๆมากมายในเขียนลงไปเพื่อต่อว่าการัมลงบนโต๊ะนั้นและรูปโต๊ะนี้นะครับก็ถูกเผยแพร่ออกมาทางโลกออนไลน์แต่ว่าในตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีใครออกมายืนยันว่าโต๊ะนักเรียนโต๊ะนี้นั้นที่ถูกเผยแพร่ออกมารูปนี้จะเป็นโต๊ะของการัมจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าบนโต๊ะตัวนั้นเนี่ยมีป้ายชื่อของ KIM GARAM นะครับแล้วก็มีชื่อของการัมเนี่ยติดเต็มไปด้วยเลยพร้อมกับคำหยาบคายต่างๆมากมายที่อยู่บนโต๊ะซึ่งนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีข่าวลือออกมาด้วยมีแฟนๆเนี่ยออกมาพูดคุยกันนะครับว่าคุณแม่ของ KIM GARAM ได้มีโอกาสออกมาพูดให้ฟังซึ่งนี่ก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือว่ามีข้อความจริงๆจากคุณแม่หรือเปล่าแต่ว่าแฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนเนี่ยได้มีการนำออกมาบอกกันว่าคุณแม่ของการัมนั้นเนี่ยได้มาออกมาบอกไว้ว่าการัมในตอนนี้เธอรู้สึกเศร้ามากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก็บตัวบางครั้งเนี่ยก็อยู่แต่ในห้องนะครับและก็มีภาวะเหมือนว่ากำลังเป็นซึมเศร้าดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่อยากให้มีอะไรเนี่ยมากระทบกระเทือนจิตใจของการัมมากไปกว่านี้เพราะเสี่ยงมากๆเลยที่การัมนั้นเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรไม่ดีลงไปถือว่ายังเป็นเด็กมากๆเลยนะครับแต่ต้องมาเจออะไรที่ค่อนข้างจะรุนแรงแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะรับแล้วก็ต่อสู้ได้ยากมากเลยจริงๆยังไงก็ตามเนี่ยแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้การัมกันอย่างเต็มที่นะครับในเรื่องของการถูกเขียนต่อว่าหรือว่าถูกกลั่นแกล้งโดยการเขียนโต๊ะนักเรียนนั้นแฟนๆก็ออกมาปกป้องการัมพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาเลยกับแฮชแท็ก JusticeForGaram แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงไม่ทิ้งการัมนะครับถึงแม้ว่าการัมนั้นจะออกจาก LE SSERAFIM แล้วแต่ด้วยความรักที่แฟนๆเนี่ยมอบให้กับการัมแล้วก็ตกหลุมรักการัมไปตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวมาจนในตอนนี้ก็ยังคงปกป้องการัมแล้วก็ออกมามอบความรักพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับการัมกันอย่างเต็มที่เลยไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับแฟนๆหลายๆคนนั้นก็อยากให้การัมนั้นเข้มแข็งและก็โตขึ้นพร้อมกับสู้ไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วถ้าหากการัมสู้แล้วก็ผ่านมันไปได้นั้นน้องจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งแข็งแรงมากๆเลยหลังจากนี้ไปเนี่ยแฟนๆหลายๆคนก็หวังนะครับว่าอยากให้ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นรับรู้แล้วก็เข้าใจได้ว่าการที่ออกมากลั่นแกล้งหรือว่าการที่ออกมาต่อว่าการัมอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแบบในตอนนี้นั้นมันทำร้ายจิตใจก็ทำร้ายความรู้สึกของเด็กอายุ16มากขนาดไหน อนาคตที่สว่างของเขาเนี่ยต้องดับลงและยังไม่ได้ให้เขาเนี่ยได้เดินไปต่อในเส้นทางตามปกติที่เด็กๆเนี่ยควรจะได้เดินยังจะคงมาต่อว่าแล้วก็คงกลั่นแกล้งกันอยู่แบบนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มากๆเมื่อคนล้มนั้นอย่าเพิ่งซ้ำเติมควรจะช่วยพยุงเขาเดินขึ้นมาแล้วก็ประคองเขาให้เดินไปต่อได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าและนี่ไม่ใช่คนธรรมดาแต่ว่าเป็นเด็กนักเรียนอายุ 16 เท่านั้นเมื่อเขาล้มเนี่ยเราควรจะยิ่งเข้าไปช่วยเขาแล้วก็พยุงเขาขึ้นมานะครับชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆหลายๆคนเนี่ยที่เห็นว่าเรื่องนี้ไม่สมควรจะเกิดขึ้นกับการัมก็เลยออกมาปกป้องการัมกันอย่างเต็มที่มากๆแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับเรื่องของโต๊ะนักเรียนหรือว่าการถูกกลั่นแกล้งด้วยคำต่อว่าต่างๆมากมายนะก็ยังคงไม่ได้มีใครออกมายืนยันถึงแม้ว่าจะมีใครหลายๆคนที่พยายามทักไปหาเพื่อนสนิทของการัมนะครับแต่ว่าเพื่อนของการัมนั้นก็ออกมาตอบกลับแล้วว่าไม่สามารถที่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้จริงๆในตอนนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของการัมนั้นนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างที่มีข่าวแบบนี้ออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีชาวเนติเซนเนี่ยออกมาต่อว่าการัมในโลกโซเชียลมีเดียต่างๆมากมายและนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้เมื่อการัมกลับไปใช้ชีวิตตามปกติของเธอแล้วเนี่ยก็ยังคงถูกกลั่นแกล้งจากคนที่อยู่รอบข้างคนที่อยู่รอบตัวเธออีกเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับหรือใครอยากจะปกป้องและก็อยากจะให้กำลังใจการัมนั้นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับการัมนะครับขอให้เดินต่อไปได้ขอให้สู้กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยจะคอยอยู่ข้างๆการัมแล้วก็คอยปกป้องการัมเองเมื่อหันมานั้นก็ยังคงเจอแฟนๆอยู่แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP ด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง